การนี้พบกับพระเอกรับเชิญครับพระเอกเกเร พร้อมกับเสาวรส ดาวรุ่งครับ จะรับบทเป็นอะไรติดตามรับชมครับท่าน
ในเรือนปัญญา บ้านข้า หลัง ใหญ่ มีเรือนปัญญา บ้านข้าหลังใหญ่ มีมหาไทยพื้นฐาน กฎหมาย ครอบงำ ทำงาน มีเมียประสานไม่เซอ
มีมารยาทชาติผู้หญิง นั้นมัน เป็นสิ่ง ยิ่งใหญ่ เรือนสามน้ำสี่อยู่ที่ นิสัย สมเป็นคุณนาย นำเสนอ
ดูผมภาคภูมิพุงพาย ดูผม ภาคภูมิดูพึงพาย ในเรื่องผมเป็นนายอำเภอ
พี่
รักเมียหลงเมีย เห็นอย่างนี้มีลูกแล้ว
คุณพี่
เป็นนายอำเภอ
ก็เป็นนายอำเภอนะสาวๆนะเขาก็เล็งไว้เสมอ
ทรงฤทธิ์ ในชื่อนะเป็นนายอำเภอ
คุณพี่ทรงเลย
<laughs> นอกเรื่องนะเป็นลิเก
คุณพี่คะลูกเราเนี่ยนะ
ชู
เติบโตมาแล้วนิสัยก็ดีหน้าตาก็ดีเหมือนคุณพี่
เขาเรียกว่าสวยติดแม่หล่อติดพ่อ
คุณพี่ก็พูดไป
มั่นเอาไว้แล้ว
คุณพ่อคุณแม่สวัสดีครับ
เอา
ไหว้พระเธอ
ทรงยศ
ตายแล้ว
ลูก
ขนาดอยู่กันมานานขนาดนี้ยังจูจีกันไม่ห่างเลยนะคุณพ่อคุณแม่
อยากจะได้น้องให้ทรงยศอีกสักคนหนึ่ง
โอ้โหคุณพ่อ
แหม คุณพี่พูดชัดๆพูดชัดๆ
มาขัดเวลาพ่อเลยเนี่ย จ๋า อยากจะได้น้องให้ทรงฤทธิ์ให้ทรงยศเขาสักคนหนึ่งทรงยศ
ทรงยศ
ทรงยศนะลูกชายเราที่ทรงยศ
พูดให้มันชัดๆ
พี่เนี่ยทรงฤทธิ์ ส่วนน้องนะจิตตา
ใช่จำไว้ให้แม่น
จำไว้
คุณพ่อครับเนี่ยห่างกันบ้างก็ได้จะรักอะไรกันปานน
ลูกโตเป็นหนุ่มแล้ว
ี้
ช่างหน้าตาดีน่ารักเหลือเกินนะลูกนะ
เอาละลูกชายพ่อที่มั่นหมายกันไว้ลูกคงจำได้ใช่ไหม
ขอบคุณครับแม่ คู่มั่นคู่หมายของลูกเหรอครับคุณพ่อ
ใช่
แต่ว่าตอนนี้ผมยังสนุกกับการเป็นโสดอยู่เลยคุณพ่อจะดีเหรอครับขอประวิงเวลาไปอีกสักหน่อยจะได้ไหม
เดี๋ยวกำนันสดเขาจะว่าเอาเพราะฉะนั้นแล้วการมั่นก็คือการมั่นอยากขัดใจผู้ใหญ่อย่าหาว่าพ่อคุมถุงชนข่มขืนโคให้กินหญ้าเลยลูก
ถ้าอย่างนั้น
ไปด้วยกันนะ
ลูก
เพื่อความสบายใจของคุณพ่อและคุณแม่
สิ่งที่พ่อกับแม่น่ะ จัดสรรให้ลูกน่ะก็คิดว่าดีแล้วและก็เหมาะแล้วเป็นที่สุด ทำให้มันดีที่สุดนะลูกนะ
ครับคุณแม่ผมจะตามใจคุณแม่แล้วก็คุณพ่อครับ
ถ้าอย่างนั้นไปด้วยกันลูกชายพ่อเอ้ยคู่มันไม้เอ้ยทรงฤทธิ์มี
ไปครับคุณแม่
อยากจะรู้ตามหาที่เอ้ยกำนันนี่
ไปครับ
มาเดี๋ยวพ่อจะพาไป